ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะ อันนี้เป็นทาทาซุปเปอร์เอทตัวนี้น่าจะเป็นตัวปั๊มสาย เบื้องต้นนะลูกค้าเพิ่งจะซื้อรถมา อันนี้ก็ ซื้อรถมาแล้วก็ส่งมาให้ตรวจเช็คนะเบื้องต้นก็คือว่าอ่าเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟหัวเผาไม่มีนะเนี่ย ไฟหัวเผาไม่ทำงาน เสียงปั๊มไม่ทำงานด้วยนะ เสียงแก๊กๆที่ปั๊มไม่ทำงาน พัดลมต่อตรงไว้นะดู เปิดสวิตช์กุญแจ on นะพัดลมทำงานเลย รถสตาร์ท ไม่ติดนะติดยากดู อ่ะ มาดูนะ ระหว่างสตาร์ทก็มีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ด้วย ก็ติดแล้วอ่า โอ้ เครื่องติดแล้วนะ ควันท่วมเลย เครื่องเดินแปลกๆ โอ้ อ่าขโมงเลยนะ เดินเหมือนไม่เดินไม่เต็มสูบนะ นี่ อันนี้น่าจะ เนี่ยเดินแปลกๆหอบๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะว่าเป็นอะไรลองวิ่ง test ดู เกียร์นะขัด เหยียบ เกียร์เข้ายากนะ ปล่อยคลัตช์ก็พุ่งเลยเนี่ย ทดสอบวิ่ง test นะ โอ้ อัตราการเร่ง ไม่ได้เลยฮะ วิ่งวิ่งได้ปกติอะเสียงมันมันแปลกๆนะนะ อ๋อ อ่าโอเค มาดูนะว่า รถมันแปลกๆดูนะดู เอ่อ ท่อไออันนี้เขาก็อันนี้ตัดออกทิ้งลงไปนู่นปกติมันจะเข้านี่นะนี่ อี จี อาร์ แล้วก็โทโบ โทโบน่าจะ แต่ต้องมาถอดดูว่าเดิมไหมอันนี้น่าจะอุด อี ที อาร์ ด้วยนะ อุด อี ที อาร์ พวกปลั๊กหัวฉีดหัวฉีดสูบสีนะฮะแล้วก็ปั๊มปั๊มเนี่ย ปั๊มไม่ใช่ของมันนะนะปั๊มแปลงมา อ่าปั๊มไม่ใช่ของมัน อ่าโอเคเดี๋ยวต้องหาปั๊มเดิมมาใส่ก่อนนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาถอดเปลี่ยนปั๊มนะฮะ ปั๊มถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะดู แล้วก็ชุดสายพาน timing นะมาดูสายพานจับมาดู สายพาน timing นะ นี่แตกแล้วนะก็น้ำมันเครื่องนี่เป็นโคลนเลย อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นไหม อ่า โอเคก็จะมีน่าจะมีเปลี่ยนชุดสายพาน timing ด้วยนะสายพาน timing แล้วก็ปั๊มเชื้อเพลิงแล้วก็นี่แล้วก็ระบบท่อน้ำมันเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่าปั๊มที่ถอดออกมาหน้าตาตัวนี้นะแล้วก็สาย เปลี่ยนปั๊มนี่อันนี้เป็นปั๊มมือสองนะสภาพโอเคนะฮะดูหัวเหอ เป็นตรงเซนเซอร์อยู่ครบนะ โอเค ทดสอบการทำงานของหัวเผานะออกมาเช็คดู โอเคหนึ่งหัวใช้ไม่ได้นะต่อไปหัวที่สอง โอเคใช้ไม่ได้นะ หัวที่สาม อ่าใช้ไม่ได้นะครับ อ่าหัวที่สี่ เรียบร้อยหัวเผาเสียนะทั้งหมดสี่ต้นเลย อ่าอันนี้ก็ รื้อคอนโซลมา ดูไล่ระบบไฟนะว่าไฟไม่ไปที่ปั๊ม หนูกัดชุดสายไฟนะอันนี้ไล่ทำหมดละ ไล่เก็บงานไล่จุดสายฟงสายไฟ อืมสุดท้ายนะกล่องไอตัวต้านทานนะมันจะมีตัวต้านทานเนี่ยเนี่ยพวกคุมไฟอีกทีหนึ่งฮะ ฮะหนึ่งสองแล้วก็สามนะ นี่ตัวเนี้ยไม่มีมา อ่าตัวนี้ไม่ได้ใส่มาตัวต้านทานน่าจะเสีย อันนี้ใส่ตัวต้านทานเปิดสวิตช์กุญแจ อ่ะ ปั๊มทำงานแล้วนะ โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะเกี่ยวสายพงสายพาน เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูไล่ประกอบก่อน อ่าไล่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูเบื้องต้นเลยนะหลังจากเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วมันมีไฟน้ำมันเครื่องโชว์นะรอบเดินเบา ดูเห็นไหม ไฟโชว์ พอลองเร่งเครื่องหน่อย อ่าเร่งเครื่องถึงหายนะครับ อ่าไม่รู้ว่าฝักบัวมีปัญหาหรือเปล่าอาจจะต้องเปิดก้นอ่างดูอีกทีนะฮะ อ่า เนี่ยพอเปิดปุ๊บหาย ไฟโชว์นะ ขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเรามาเช็คการทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะเบื้องต้นนะเดี๋ยวดู เอ ซี ก่อนหน้าคัดคอมนะว่าทำงานปกติไหม อ่ะ อ่ะ โอเคนะ คัดคอมทำงานปกตินะต่อไปพัดลมรอบต่ำนะ รอบ slow นะ ดูพัดลมการทำงานของพัดลม อ่าพัดลมทำงานปกตินะฮะตาม step นะรอบต่ำต่อไปดูพัดลมรอบสูงนะฮะ รอบสูง อ่า พัดลมรอบสูงก็ทำงานปกตินะฮะ อ่า ระบบการทำงาน ต่อระบบไฟไล่คืนเดิมเรียบร้อยแล้วนะโค้ดเคิร์ด เช็คมาโค้ดก็ไม่มีแล้วนะฮะโอเค ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะฮะ อ่า นี่ก็วิ่งได้ปกตินะทดสอบวิ่ง test อยู่ประมาณตอนนี้รวมๆอยู่ประมาณยี่สิบโล ยี่สิบกิโลนะความร้อนอยู่ที่คงที่นะก็คืออยู่ประมาณ อ่าสองขีด ประมาณนี้นะเนี่ย อ่า ประมาณนี้ ควันดำอาการควันดำก็หายแล้วนะแล้วก็เรื่องคลัตช์คลัตช์ก็รู้สึกว่าจะแปลกๆนะ คลัตช์ เกียร์จะเข้ายากนิดนึงแต่ก็ ถือว่าพอได้เรื่องแอร์ แอร์ต้องวิ่ง ตอนนี้เย็นนะครับแต่เมื่อตอนแรกมันจะไม่ค่อยเย็นแต่ตอนนี้เย็นแล้วเดี๋ยวต้องดูว่ารอบเดือนเบาอ่ะถ้ามันไม่เย็นก็แสดงว่าหนึ่งน้ำยาแอร์มันขาดหรือเปล่าหรือคอมแอร์มีปัญหานะฮะ อ่าอันนี้ก็ทดสอบวิ่งกันก่อนคร่าวๆนะฮะเสียงลูกปืนล้อหน้าแตกด้วยนะมีเสียงอื้ออื้ออึงอึงอยู่ นะ ต้องเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าด้วย ระบบความร้อนนะมันขึ้นประมาณ นี่ เกือบถึงครึ่งมันแปลกๆ ใช่ไหม อันนี้จอดนะ ความร้อนขึ้น เกินครึ่งของครึ่งนะ ระบบพัดลมนะคือเราเช็คแล้วทำงานปกติเนี่ยมาวิ่งมาสักพักหนึ่งอ่ะเนี่ยดูความร้อนเนี่ย ความร้อนอยู่ครึ่งหนึ่ง เริ่มเริ่มฮีทขึ้นเรื่อยๆเลยนะแล้วก็ไฟลุกเครื่องขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟ อุณสัญญาณเตือนนะ ความร้อนขึ้น อ่าอันนี้ก็จะถึงอู่ละ โอเค ระบบหม้อน้ำแปลงมานะน่าจะต้องเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นแบบเดิม
ระหว่างรอหม้อน้ำนะสั่งไปนะก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำการ ไล่ระบบน้ำนะทั้งระบบท่อนี้นะที่น้ำมันน้ำไม่ขึ้นมานั่นเองน้ำมันไม่วนมันเป็นสนิมนะท่อตันหมดทุกทุกท่อนะอันนี้เราก็ทำการไล่ ทีละเส้นนะ จากน้ำที่มันเป็นสนิมนะไล่จนเป็นสีขาวแบบนี้ อ่าไล่จนเป็นสีขาวแบบนี้นะ เอาน้ำอัดเข้าไปในเครื่องให้วนออกให้หมด ท่อน้ำ ที่กระป๋องพักนะก็ตันนะก็ไล่เป่า ออกนะดู แทบจะไม่มาเลยตันอันนี้ก็ต้อง เซตใหม่ทั้งระบบนะระบบน้ำ ดู ถอดออกมา อัดออกนะน้ำยังไม่อยากจะออกเลยท่อเนี้ยเสีย ชุดพัดลมหม้อน้ำกับกระป๋องพักด้านหลังนะอันนี้เราเบิกใหม่นะของเดิมตัวนี้จะเป็นตัวหม้อน้ำกระป๋องพักอยู่ด้านหลังนะฮะ
นี่ก็ ไล่ระบบน้ำใหม่นะฮะเปลี่ยนวาล์วน้ำ พัดลมหม้อน้ำสั่งใหม่นะครับอันนี้เป็นของลูกค้าที่เอามานะ อ่าหม้อน้ำมีเนียมที่ทำมาพัดลมแบบนี้นะ มันคนละอย่างกันมันคงระบายความร้อนไม่ดีนะอันนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยของแท้เป็นตัวเอ็นมินนะ เปลี่ยนหม้อน้ำเรียบร้อยนะ ชุดนะ หม้อน้ำ ก็ กระป๋องพักน้ำนะฮะรุ่นใหม่ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปไล่ ดูระบบแอร์อีกนะล้างระบบแอร์ดูว่าทำไม เวลารอบเดินเบา แอร์ไม่เย็นนะฮะ คอม หลวมหรือเปล่า งานมานะ ต้องเปิดฝาอีกนะเนี่ย เพราะดูน้ำ อันนี้น้ำนะน้ำมันหาย เนี่ย ดูน้ำ น้ำมันเข้าเครื่องเลยนะ ยกเครื่องลงมาเปิดฝาใหม่มาเปิดฝาเช็คดูเลยดีกว่านะฮะ ไม่ไหว ติดเครื่องนะเพราะว่าติดเครื่องตอนแรกอ่ะมันจะสั่นๆอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ มีควันขาวด้วยเห็นไหม เนี่ยดูน้ำ เนี่ยน้ำยาหล่อเย็นออกเขียวๆผสมออกมาเห็นไหม เรียบร้อย เปิดฝาออกมาเรียบร้อยนะเป็นอย่างที่คิดนะที่น้ำมันออกน้ำพุ่งออกที่ท่อนะดู นี่เต็มเลยน้ำคาอยู่นี่เดี๋ยวเอาน้ำออกนะเดี๋ยวเป็นสนิมฝาสูบนะฝาสูบผุนั่นเอง ดู น้ำลงหัวลูกสูบเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผุนะ
ขันน็อตประเก็นไม่แน่น
แล้วก็นี่ ทั้งนั้นเลย ฝาผุนะ อ่า หลักๆเลยเดี๋ยวเอาไป อัดเช็คดูนะฝาร้าวไหม อาจว่าจะต้องเปลี่ยนฝาหรือเปล่านะเคสนี้นะ หรือว่ายังไงเลยไปเอาฝาไปเช็คดูก่อนแล้วก็วาล์วเนี่ยวาล์วเนี่ยใช้ไม่ได้นะ วาล์วใช้ไม่ได้ อ่าโอเค เดี๋ยวลองไปดูก่อน
ฝาสูบนะ เราเอาไปทำการอัดน้ำเช็คล้าวเสื้อฝาสูบดูใส่โจ๊กเลยนะ ฝาสูบตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ อ่า จบต้องเปลี่ยนฝา หาฝามาเปลี่ยนใหม่นะ น้ำไหลออกพุ่งพรวดเลย อ่า
เท
สาเหตุที่ทำให้ความร้อนขึ้น
เทนู้นเทนู้นเออ
ไม่ลงนั่นเอง น้ำลงหัวลูกสูบนะฮะ
เทลงมา
น้ำหาย เข้าไปในเครื่องนะฮะ
จวด
หลักๆประมาณนี้
ฝาสูบอันนี้เรียบร้อยนะก็คือ ได้ฝามือสองมา แต่ว่าเปลี่ยนวาล์วทำวาล์วใหม่นะเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วใหม่ แล้วก็ปรับแคมใหม่นะฝาซูเปอร์เอททุกครั้งต้องปรับแคมใหม่นะอ่าอันนี้ล้างหน้าบางๆได้ประมาณนี้นะ ประกอบฝาเข้าไปเสร็จเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราก็มาเปิดดูก้นอ่างเนื่องจากรถติดเครื่องไว้สักพักนะจะมีการไฟ ไฟรูปกาน้ำมันโชว์นะดู มีเศษอะไรไม่รู้ออกมาจากในตัวฝักบัวแล้วก็ฝักบัวร้าวนะ ฝักบัวร้าว น้ำมันเครื่องเลยขึ้นมาไม่ค่อยประติดประต่อนะ อันนี้ก็เปิดก้นอ่างแล้วเปลี่ยนตัวฝักบัวด้วย ตั้งรอบช่วยแล้วก็ ไม่ได้ นี่เขาจะพันกว่ารอบนะ ตอนแรกวิ่งได้เนี่ยมาข้างหลังวิ่งไม่ได้แล้วเริ่มกระพริบแต่กระพริบไม่ค้าง สงสัยต้องยกเครื่องลงมาดู <coughs> เดี๋ยวยกเครื่องลงมาดูดีกว่า ชำแหละออกมาดูนะก็คือหลักๆเลย ใช้ไม่ได้เลยชาร์ป ชาร์ปละลาย ดูนะชาร์ปเสียหมดเลย เขาข้อเหวี่ยงต้องเปลี่ยนด้วยนะเนี่ยเป็นเส้นเลยเห็นไหม อ่าแล้วก็งงงวงทรงงวงช้าง เป็นสนงสนิมนะอันนี้เครื่องเสื้อเครื่องไม่ค่อย work อ่าเสื้อเครื่องไม่ค่อย work นะฮะอันนี้งวงช้าง เปลี่ยนใหม่ มันแปลกๆนะฮะ นะ ใช้ไม่ได้ ยกท่อนล่างใส่ไปเลยจบเลย อ่า โอเค ลองดู ยกเครื่องขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็เรามาสตาร์ทเครื่อง run ดูเรื่องความร้อน อ่าเปิดแอร์ดูว่า แอร์เย็นปกตินะแล้วก็จะดูว่าไอ้ไฟกาน้ำมันเครื่องที่โชว์ว่าหายไหมนะอันนี้เราตั้งรอบต่ำลงมาแล้วนะ ตั้งรอบต่ำลงมาอยู่ที่ประมาณแปดร้อย ถึงเก้าร้อยยังไม่ถึงพันนะตอนนี้ อ่าเปิดแอร์ ดีนะ ปกติถ้าเกิดรอบต่ำอ่ะน้ำมันไฟไฟรูปน้ำมันจะโชว์ละ อ่าอันนี้เดี๋ยวจะ run run ดูความร้อนก่อน
ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะฮะ อ่าอันนี้ก็ซัดกันยาวๆเลย ก็วิ่งด้วยประมาณเกือบ แปดสิบโลแล้วนะแช่มายาวๆวิ่งได้เป็นร้อยนะ วิ่งได้เป็นร้อย ก็ ความร้อนก็จะอยู่ประมาณนี้นะความร้อน อยู่ประมาณ สองขีดขีดสองขีดนะนี่ตายตัวขีดหนึ่ง แล้วก็ดูรอบเดินเบานะฮะจากที่มีไฟ ที่ว่าไฟสีส้มๆนะไฟกาน้ำนะอันนี้ไฟกาน้ำไม่มีแล้วเนี่ยอ่ะอันนี้รอบอยู่ที่แปดพันแปดร้อยเองนะจากตอนแรกขนาดพันกว่ารอบยังมีไฟเด้งๆนะ อ่า โอเค สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะ เคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าเพิ่งซื้อรถมา เพิ่งซื้อรถมานะคันนี้บอกได้เลยนะว่าสุดๆนะ คือลูกค้า ซื้อมาแต่ว่า เครื่องใช้ไม่ได้เลยนะก็คือระบบเครื่องยนต์ มีปัญหา ไม่ว่าเป็นฝาสูบหรือว่าท่อนล่างนะลูกทรงลูกสูบชาร์ปเชื้อเพลาเข้าเหวี่ยงไปหมดเลยนะ อ่าใช้ไม่ได้อันนี้ก็คือเปลี่ยนเครื่องทำเครื่องใหม่ท่อนตรงนะเปลี่ยนเครื่องใหม่ท่อนตรงทั้งตัวปั๊มก็แปลงมานะ ปั๊มปั๊มเชื้อเพลิงแปลงมาไล่ระบบน้ำมันใหม่เปลี่ยนกรองดักน้ำใหม่นะ ระบบแอร์คอมแอร์น็อกนะนี่ก็ไล่ระบบแอร์ระบบแอร์ก็ทำใหม่ทั้งชุดนะ ระบบความร้อนคือหม้อนงหม้อน้ำนะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำเดิมนะของเดิมตัวนี้ตัวสีเทาจะเป็นหม้อน้ำพักหลัง อ่าหม้อน้ำจะอยู่ด้านหลังนะนี่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนกระปุงกระป๋องพักหม้อน้ำพร้อมพัดลมคอนเดนเซอร์ อ่าพัดลมหม้อน้ำตัวใหม่ อ่าชุดสายปงสายพาน timing น้ำมันเครื่องนะฮะ อ่าเซตใหม่ เรียบร้อยนะอันนี้ก็ จบสวยๆนะเตรียมตัวส่งกลับบ้านได้นะอ่า สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ